สองเซตศูนย์ค่ะ สี่ลบสามบวกหนึ่งบวกสองเขียนคำตอบได้เลยค่ะ
ครูบอกว่าให้เตรียมกระดาษคำตอบ
ข้อที่สามเซตศูนย์ค่ะ สองบวกหนึ่งลบสามบวกสี่เขียนคำตอบได้เลยค่ะ
ลวก เตรียมเซตศูนย์
ข้อที่สี่เซตศูนย์ค่ะ
เซตศูนย์ไอ้เนะไอ้ยามทำไมทำไมทำ
สามลบสามบวกสองบวกสองเขียนคำตอบได้เลยค่ะ ข้อที่ห้าเซตศูนย์ค่ะ หนึ่งบวกสามลบสองบวกหนึ่งเขียนคำตอบได้
ไม่ทันข้ามไม่ทันข้าม
ที่หกเซตศูนย์ค่ะ
ไหนบอกว่าปัญญาอ่อนว่ะ
บวกสองลบสี่บวกสามเขียนคำตอบ
มันทันไหมเด็กเด็กมันจะทำได้
ข้อที่เจ็ดเซตศูนย์ค่ะ
เซตศูนย์ข้อที่เจ็ด
หนึ่งบวกหนึ่งบวกสองลบสามเขียนคำตอบได้เลยค่ะ ข้อที่แปดเซตศูนย์
งงงงงง
สามลบ
งงไอ้กัปตันมึงงง
สองบวกหนึ่งบวกสองเขียนคำตอบได้เลยค่ะ
ไม่ทันเขาเลย
ข้อที่เก้าเซตศูนย์ค่ะ
เซตศูนย์
สี่ลบสามบวกสองบวกหนึ่งเขียนคำตอบได้เลยค่ะ
นานนาน
ข้อที่สิบข้อสุดท้ายค่ะ
ข้อที่สิบ
สองบวกหนึ่งลบสองบวกสามเขียนคำตอบได้เลยค่ะ
เตรียมตรวจเตรียมตรวจ
ข้อที่ไหนข้อไหนที่เด็กๆทำแล้วตอบไม่ทันคุณครูชะอำจะให้เด็กๆข้ามข้อนั้นไปเลย
ต้องข้ามต้องข้ามไม่ใช่งงไม่ใช่เกาหัว
คุณครูชะอำจะให้ข้ามข้อที่ทำไม่ได้ไปเลยแล้วเรามาตั้งสติทำข้อถัดไปแทน ไม่อย่างนั้นเราจะรวนแล้วเราทำข้อถัดไปไม่ทันเหมือนกันแล้วเราก็จะไม่ได้คะแนนเลย โอเคค่ะ สิบข้อที่ผ่านมาคุณครูชะอำจะตรวจ
เอา เอาตรวจตรวจคะแนน
คุณครูชะอำจะบอกคำตอบให้เด็กๆตรวจค่ะ
เอาตรวจตรวจตาม
ตรวจก็ได้นะคะ
ดูข้อหนึ่ง
คุณพ่อคุณแม่จะ ร่วมนับ ร่วมเขียนคำตอบไปกับเด็กๆก็ได้ แล้วมาดูกันว่า คุณพ่อคุณแม่กับน้องๆจะได้คำตอบกี่คะแนน อ่า ข้อที่หนึ่งตอบสองค่ะ
ข้อหนึ่งตอบสอง
ข้อที่สองตอบสี่ข้อที่สามตอบสี่ค่ะ ข้อที่สี่ตอบสี่ค่ะข้อที่ห้าตอบสามค่ะข้อที่หกตอบสามค่ะข้อที่เจ็ดตอบหนึ่งค่ะข้อที่แปดตอบสี่ค่ะข้อที่เก้าตอบสี่ค่ะและข้อที่สิบก็ตอบสี่ค่ะ
นั่นไอ้
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆได้ไปกี่คะแนนคะ
ได้กี่คะแนนได้กี่คะแนน ได้ถึงห้าไหมเนท
บอกไว้ก่อนนะว่า โจทย์ตรงนี้ง่ายมากๆเลย ครั้งต่อไปคุณครูจะอำจะเพิ่มความเร็วให้แล้วนะคะ คุณครูจะคุณครูจะอำจะเพิ่มความเร็วให้แล้ว ลองอีกรอบนึงไหมคะ